สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สถานีปากน้ำนะของ BTS อยู่ใกล้ๆกับ ศาลากลางนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู SkyWalk นะเป็น SkyWalk สร้างใหม่นะครับ ไม่ใช่ SkyWalk เดิมนะ ก็เป็น SkyWalk ที่ทางอบจ.สมุทรปราการนะครับเขาก็มีแนวคิดที่จะสร้างนะครับ เพื่อเชื่อมสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีปากน้ำเนี่ย ทำเป็น SkyWalk นะครับ ไปที่หอชมเมือง แล้วก็ไปที่ ศูนย์ราชการต่างๆนะครับ พวกสถานีตำรวจนะ เทศบาล ความยาวของ SkyWalk ก็อยู่ที่ 650 เมตร ตรงนี้ก็เป็นถนนประโคนชัยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็น ที่ว่าการอำเภอ แล้วก็มีสำนักงานเขตนะครับ สำหรับจุดก่อสร้าง ตรงนี้ก็อยู่ด้านหน้าของ ห้องสมุดประชาชน จังหวัดสมุทรปราการ ความกรุณานะครับห้ามจอดนะ โครงการก่อสร้าง ทางเดินยกระดับเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียว ก็ไม่ให้รถมาจอดตรงนี้นะครับ เพราะว่ามีการก่อสร้างกัน ความคืบหน้านะครับ ตอนนี้ก็ลงเสาเข็มไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดนะครับก่อสร้างบนริมถนนประโคนชัย ตรงนี้อยู่ด้านหน้าของ ห้องสมุด เขาทำยาวเลยนะครับ ที่เห็นในซอยรถวิ่งออกมานะครับ ยาวไปจนถึง แถวแถว หอชมเมืองนะซอยนี้ก็เดินไปได้นะครับ ก็ ถ้าก่อสร้างเป็น SkyWalk ก็จะสะดวกนะครับ สะดวกกับการเดินทางไปหอชมเมือง เพราะว่าถ้าเกิด เดินไปตามถนนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะ ดูแล้วปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ ถ้ามี ผู้คนเป็นจำนวนมากแล้วก็ต้องเดินข้ามถนนไปมาเนี่ยนะ เพราะว่าตรงนี้ก็ รถก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็มีเข้าได้ทางถนนสุขุมวิทด้านนู้น แล้วก็ตรงจุดตรงนี้ก็เข้าได้นะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าซอยศรีสมุทร สำหรับการก่อสร้างนะครับก็อยู่ตรงฝั่งที่อยู่ตรงห้องสมุด ก็เลยไปหน่อยนะครับ เลยไปหน่อยก็เป็น สำนักงานเกษตร อำเภอสมุทรปราการ ตรงด้านหน้าของสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ย ตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็น หอชมเมืองแล้วนะ นะครับก็จะทำบนทางเท้าเนี่ยยาวไป ปกติในถนนเส้นนี้เนี่ยก็วิ่งได้2ช่องนะครับ ก็คือวิ่งมาทางผมอย่างเดียวนะ ตรงนี้ ตรงไปเรื่อยๆก็จะไปเจอกับถนนสุขุมวิทนะครับ สุขุมวิทสายเก่า เนี่ยรถก็วิ่งมาได้อย่างเดียว ปกติก็เป็น2ช่อง ตอนนี้เขากั้นไว้ ก็ ตอนนี้วิ่งออกมาได้ช่องเดียว วิ่งไปที่ถนนประโคนชัย SkyWalk นี้ก็มีการก่อสร้างเมื่อประมาณเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ระยะเวลาการก่อสร้างก็อยู่ที่ประมาณ 3 ปี ระยะทาง 650 เมตร เดี๋ยวยังไงผมก็จะนำความคืบหน้าการก่อสร้างมาให้เพื่อนได้ชมเป็นระยะระยะ Skywalk นะครับ เชื่อมต่อ BTS ปากน้ำ ไปที่หอชมเมือง ตรงนี้ก็มีศูนย์ราชการนะครับหลายจุดนะ มีห้องสมุดนะ มีสำนักงานเกษตร มี ที่ว่าการอำเภอสมุทรปราการ สำนักงานเขตนะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตรงนี้เยอะนะครับ ก็นำมาฝากกัน Skywalk BTS ปากน้ำ เชื่อมหอชมเมืองนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ